สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินชุกทรัพย์ชุม ราศีเกิด ตั้งแต่ต้นปี คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเจาะดวงลึก ประจำเดือนมกราคมรับต้นปีกันเลยนะคะ ราศีไหนที่เงินชุกทรัพย์ชุมค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ต้นเดือนนะคะ งานเปิดงานมาก็เหนื่อยเลยค่ะ เดือนมกราคมเป็นเดือนที่มีงานเข้ามาให้ชาวราศีเมษรับผิดชอบมากขึ้น จะมีทั้งงานราษฎร์งานหลวงเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แม้ว่าในเดือนมกราคมนี้งานจะหนักหน่อยแบบเหงื่อหยดติ๋งๆ แต่ก็มีความสำเร็จและความก้าวหน้าดีมากๆค่ะ การเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์ตั้งแต่ต้นปี ชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีงานมาก เงินก็มาก แต่ต้องบริหารจัดการดีๆ เพราะจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายจนเก็บเงินไม่อยู่ ความรักนะคะ คนมีคู่ชีวิตเจริญก้าวหน้ามาก เพราะต่างคนต่างหนุนนำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งคุณจะได้พบรักเพราะการงานเป็นเหตุค่ะ มาถึงกลางเดือนนะคะ การงานมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง งานไหนที่คุณรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ต้องระวังปัญหาที่ไม่คาดคิด เพราะงานมีความเร่งรีบและกดดันมากๆ บางทีคุณอาจเผลอใช้อารมณ์ ซึ่งทำให้งานมีปัญหาเกิดขึ้นได้ การเงินช่วงนี้จะสามารถหาเงินได้มาก หากทำงานพิเศษหรืองานเสริมก็จะยิ่งดีมากๆ เพราะมีโอกาสรับทรัพย์รัวๆคนมีคู่แล้วความสัมพันธ์รักดีมากขึ้น หลังจากผ่านอุปสรรคด้วยกันมามากมาย ทำให้คุณและคนรักมีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ คนโสดยังมุ่งมั่นทำแต่งาน แต่ดวงความรักสดใสมาก ต่อให้คุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวความรักก็เข้ามาเองค่ะ ปลายเดือนนะคะ การงานในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนอย่างนี้ งานจะหนักภารกิจมากมายกว่าช่วงที่ผ่านมา มีงานเร่งงานด่วนเข้ามาจนทำให้คุณไม่มีเวลาได้พักผ่อน การเงินแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามามาก แต่ควรระวังอย่าประมาท เพราะจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนมีคู่แล้ว คู่ของคุณเหมือนคู่กิ๊กพริกกับเกลือ มีทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ยังรักกันเหมือนเดิม คนโสดมีโอกาสได้พบรักในช่วงนี้แบบไม่คาดคิดค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ ต้นเดือนเปิดงานมาก็เจอเรื่องดีๆเลยนะคะ การงานมีความราบรื่นดีมาก บางสิ่งที่คิดว่ายากเกินความสามารถ ก็จะมีโอกาสสำเร็จได้ในช่วงต้นเดือนนี้ค่ะ การเงินต้องระวังและวางแผนเอาไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะช่วงนี้จะมีกระแสเงินสดไหลออกจากกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง คนมีคู่ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้ดี เพราะเรื่องเพียงเล็กน้อยอาจทำให้คุณและคนรักทะเลาะกันได้ ส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่โดดเด่น จึงทำให้คุณยังต้องโสดต่อไปค่ะ กลางเดือนนะคะ ขอให้เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆ เพราะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้การเงินคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าการขาย จะมีโอกาสได้กำไรจากการทำธุรกิจมาก คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดโลกยังไม่เหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิตของคุณสักทีนะคะ มาถึงปลายเดือนค่ะ ในเรื่องของการงานจะวุ่นวายเพราะงานเยอะ แถมเจองานเร่งงานด่วนสุดๆ ควรระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงในช่วงปลายเดือนเอาไว้ด้วยค่ะ ช่วงนี้การเงินดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา จะมีกระแสเงินสดไหลเข้ากระเป๋ามากขึ้น คนมีคู่แล้วบางทีก็มีการปะทะกันเบาๆแบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะอารมณ์เป็นเหตุ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป เพราะยังไม่มีเกณฑ์ได้พบคนดีที่ตามหาสักทีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ต้นเดือนนะคะ การงานมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยเลยค่ะ จะมีงานโหมกระหน่ำเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง แถมบางทีก็ต้องเจองานยากงานหินที่มีปัญหาจุกจิก รวมถึงปัญหาการเมืองภายในองค์กรด้วยค่ะ การเงินจะมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง ทางที่ดีควรวางแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้าก็จะดีที่สุด คนมีคู่แล้วคุณและคนรักเริ่มมีความเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน ช่วงนี้คนโสดโสดต่อไปดีแล้วค่ะ เพราะถ้ามีคู่ชีวิตจะวุ่นวายคูณ2นะคะ กลางเดือนค่ะ การงานจะเครียดมากเป็นพิเศษ เพราะงานหนักงานมีความกดดัน แถมยังต้องเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องในที่ทำงานอีกต่างหาก ควรระวังค่าใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนด้วย เพราะจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนมีคู่แล้วความรักความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้คุยกับใครบางคนแบบเงียบๆ แต่ยังไม่มีโอกาสได้คบหากันแบบจริงจังค่ะ ปลายเดือนนะคะ งานจะค่อนข้างมากภาระเยอะ ต้องระวังเรื่องการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้สักหน่อย เพราะช่วงนี้คุณกับผู้ใหญ่อาจพูดกันไม่ค่อยเข้าใจ หรือมีปัญหากันได้ง่าย การเงินก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายเรื่อยๆนะคะ แต่ดีที่มีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องเงินทอง คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์รักในช่วงนี้ ไม่มีปัญหาอะไรเข้ามากวนใจ ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้คบหาใครจริงๆจังๆในช่วงนี้ค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ต้นเดือนการงานยังต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ภาระการทำงานมากมายหนักหน่วงต้อนรับช่วงเทศกาลปีใหม่ งานนี้คุณต้องหวังพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะ เพราะจะพึ่งพาเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบริวารไม่ได้เลย ช่วงนี้การเงินมีโอกาสได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรง ส่วนลาภทางอื่นยังไม่มีเข้ามาค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์รักแน่นแฟ้นมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ครองรักกันมานาน ความรักจะยิ่งมั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคนดี มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันแบบยาวๆนะคะ กลางเดือนกลางงานจะมีความวุ่นวายค่ะ มีทั้งเรื่องงานเรื่องคนปะปนกันไป จนงงไปหมด การเงินดีมีความคล่องตัวไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าหวังเงินก้อนใหญ่ยังต้องรอไปก่อนคนมีคู่แล้วความสัมพันธ์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง แถมคุณและคนรักจะเป็นคู่ที่พากันไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งผลักดันกันไปสู่ความสำเร็จ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนดีๆ ที่ไม่ได้มีโอกาสเจอได้บ่อยๆนะคะ ปลายเดือนการงานจะวุ่นวายมาก ทั้งคนเยอะงานยุ่ง แถมยังมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า ทำให้คุณแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนการเงินคล่องตัวดีเพราะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ จึงไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากังวลใจ คนมีคู่แล้วยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ตลอดรอดฝั่ง ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรัก หากลองเปิดใจให้คนดีทำคะแนนดูบ้างค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะต้นเดือนการงานมีเกณฑ์ต้องเหน็ดเหนื่อยและฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ในช่วง 10 วันแรกของเดือนมกราคม จะต้องเผชิญหน้ากับงานหนักและปัญหาจุกจิกยิบย่อย ที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์ปวดหัว การเงินช่วงนี้จะหวังเรื่องเงินทองได้ไม่เต็มที่ หากหวังเงินก้อนใหญ่ต้องรออีกสักพัก คนมีคู่แล้วคุณและคนรักมีพื้นฐานนิสัยที่แตกต่างกัน จึงต้องใช้เวลาในการปรับตัวมากสักหน่อยส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่คุ้นเคยอยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนไม่ได้สนใจอะไรค่ะ กลางเดือนนะคะ การงานมีเกณฑ์ได้เจอสิ่งใหม่ๆและการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ค่ะ เช่นการได้รับผิดชอบงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ได้ทำงานในตำแหน่งใหม่เป็นต้นนะคะ ซึ่งแรกๆจะเหนื่อยมากเพราะต้องปรับตัว แต่สักพักจะดีขึ้น การเงินช่วงนี้ควรเน้นการออมเงินมากกว่าการลงทุน เพราะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมากค่ะคนมีคู่แล้วยังต้องเรียนรู้กันอีกมาก และช่วงนี้อาจมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ปลายเดือน การงานขอให้คุณท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หากอยากประสบความสำเร็จต้องหวังพึ่งตัวเองเท่านั้น จะไปหวังพึ่งพาเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบริวารไม่ได้เลยค่ะ ช่วงนี้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรายได้เล็กๆ ส่วนรายได้ก้อนใหญ่ยังไม่มีเข้ามานะคะ คนมีคู่แม้ว่าจะเถียงกันตามประสาลิ้นกับฟันบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงเกิดขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับใครบางคนในช่วงนี้ค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกันย์แล้วนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ต้นเดือนการงานจะปวดหัวสักหน่อย เพราะต้องรับผิดชอบงานมากมายในเวลาเดียวกัน คุณต้องรับผิดชอบทั้งงานราษฎร์งานหลวง แต่งานจะผ่านไปได้ไม่มีปัญหาอะไร การเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องที่ยากจะหลีกเลี่ยง หากคิดจะลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้มั่นใจก่อนตัดสินใจ คนมีคู่เหมือนมีความไม่เข้าใจบางอย่างระหว่างคุณกับคนรัก ส่วนคนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้เป็นอย่างดีค่ะ กลางเดือน การงานเจริญก้าวหน้าแต่ช้าหน่อย ส่วนงานที่คุณทำอยู่ในขณะนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แต่ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะคะ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ แต่จะเก็บเงินไม่อยู่ พอเงินเข้าปุ๊บก็ออกปั๊บ คนมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักราบรื่นดี แม้ว่าในบางครั้งจะดูราบเรียบจนจืดชืดไปบ้าง ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ในช่วงนี้ค่ะ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่งานหนักแต่ผลลัพธ์คุ้มค่าอย่างแน่นอน การเงินต้องเผชิญหน้ากับค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วง ทางที่ดีควรตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อประคับประคองการเงินเอาไว้ คนมีคู่แล้วมีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่โดยรวมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนคนโสดวิถีชีวิตยังไม่เอื้อให้คุณมีคู่นะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ต้นเดือนการงานมีเกณฑ์ได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงและสิ่งใหม่ๆ ตั้งแต่เดือนแรกของปีนะคะ เช่น การได้รับผิดชอบงานใหม่ การยกย้ายที่ทำงาน การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นต้น ส่วนการเงินช่วงนี้คุณจะครองเงินสดเอาไว้ไม่อยู่ พอมีเงินเข้ามาปุ๊บ ไม่นานก็จะมีเรื่องให้ใช้จ่ายออกไปทันที คนมีคู่แล้วบางทีก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันเพราะอารมณ์เป็นเหตุ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบวูบวาบ มาเดี่ยวเดียวแล้วก็ไปค่ะ กลางเดือนช่วงนี้จะต้องเจองานหนัก ภาระความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อน และมีเกณฑ์ปวดหัวเพราะเจอปัญหาภายในองค์กร การเงินควรวางแผนการเงินเอาไว้ให้ดี เพราะช่วงนี้จะมีรายจ่ายเข้ามาแบบ non-stop ความรักคนมีคู่มีเกณฑ์ทะเลาะกันเพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยเป็นเหตุ ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งให้ใจคนที่เข้ามาเต็ม 100% เพราะรักนี้ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์อีกมากค่ะ ปลายเดือนการทำงานร่วมกับคนหมู่มากอาจทำให้คุณปวดหัวสักหน่อย และควรระวังเรื่องการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาในช่วงนี้ด้วยค่ะ ช่วงนี้จะมีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้น ขอแนะนำให้ชาวราศีตุลวางแผนเรื่องการเงินเอาไว้ให้ดี คนมีคู่ความสัมพันธ์รักเริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังต้องเรียนรู้กันอีกมาก ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรัก แต่จะเป็นความรักแบบฉาบฉวยเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ ต้นเดือนมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะคะ โดยเฉพาะในช่วง 10 วันแรกของเดือน ต้องทำงานหนักยิ่งกว่าจับกัง แต่โชคดีที่การงานยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นให้ชื่นใจบ้าง ส่วนการเงินต้องระวังเรื่องการถูกคนรู้จักเอารัดเอาเปรียบ หากมีคนมาขอหยิบยืมเงิน ต้องทำใจแข็งเข้าไว้ เพราะโอกาสได้คืนมีน้อยมาก คนมีคู่ ความสัมพันธ์เริ่มส่อแวว มีปัญหาแบบไม่คาดคิด หากมีปัญหาอะไรก็ต้องรีบเคลียร์ อย่าให้ค้างคา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อยู่แดนไกลค่ะ กลางเดือน การงานเอาแน่เอานอนอะไรกับเรื่องงานไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือเลื่อนเวลาออกไป จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ โดยรวมการเงินถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมา คนมีคู่จะมีปัญหาบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พรม ซึ่งเป็นปัญหาที่อยู่ในใจและไม่อยากพูดออกมา ส่วนคนโสดจะได้พบรักกับคนที่อยู่คนละที่คนละถิ่นค่ะ ปลายเดือนมีเกณฑ์เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นนะคะ เช่น การได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ สังคมใหม่ ลูกค้าใหม่เป็นต้น ซึ่งจะเหนื่อยบ้างในช่วงแรก แต่จะประสบความสำเร็จได้ในภายหลัง การเงินจะมีความราบรื่นดี แต่ควรระวังการโดนคนรู้จักเอารัดเอาเปรียบบ้างในช่วงนี้ค่ะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักเหมือนจะดี แต่มีปัญหาซ่อนอยู่ หากมีปัญหาอะไรก็อย่านิ่งนอนใจ ควรรีบแก้ไขก่อนที่จะบานปลาย ส่วนคนโสดให้ระวังรักเก่าๆ คนเก่าๆจะกลับมารบกวนหัวใจนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีธนูแล้วค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะ ต้นเดือนการงานโดดเด่นนะคะ งานไหนที่คุณทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้ว มีโอกาสประสบความสำเร็จสมใจปรารถนา แต่งานในช่วงนี้จะหนักมากพอสมควร ทำให้คุณแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อน ช่วงนี้การเงินดีจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่มักจะหมดเงินไปกับของจุกจิกภายในบ้าน คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์รักมั่นคงดี แม้ว่าจะนานแค่ไหนก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดโลกจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิตค่ะ กลางเดือน การงานจะมีโปรเจกต์หรืออยากทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำค่ะ เพราะโอกาสดีมารออยู่ตรงหน้าแล้ว หากคุณเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ในช่วงที่ดวงโดดเด่น จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่านะคะ มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง คนมีคู่แล้ว คนรักจะเป็นทั้งที่พึ่งพิง และเป็นเสาหลักในการดำเนินชีวิตให้กับคุณ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนดีที่คุณไม่คาดคิดค่ะ ปลายเดือนมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ สิ่งไหนที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหาก็จะคลี่คลาย ความสำเร็จจะเข้ามาแทนที่ ช่วงนี้การเงินคล่องตัวดี แต่ควรระวังเพราะมีโอกาสหมดเงินไปกับเรื่องภายในบ้าน คนมีคู่ต่างคนต่างช่วยกันสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น จนบางทีก็ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งานมากจนเกินไป จนไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ ส่วนคนโสดหากได้เจอคนดีก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อนที่โอกาสจะหลุดมือไปนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ต้นเดือน ดวงการงานสดใสอย่างมาก ความสำเร็จจะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ช่วงต้นปี หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังอย่างยิ่ง การเงินไม่ค่อยมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะชาวราศีมังกรจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างต่อเนื่อง คนมีคู่ช่วงนี้ การงานดีคือคุณจึงเทคสอง คนมีคู่ช่วงนี้ การงานดี คุณจึงมุ่งทำแต่งานเป็นหลัก จนทำให้ความรักจืดจางไปบ้าง คนโสดช่วงนี้ชีวิตวุ่นวาย โสดไปก่อนจะดีกว่าค่ะ กลางเดือน การงานมีแนวโน้มที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานดีขึ้น แต่งานก็จะหนักมากขึ้นเช่นกันค่ะ มีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องที่อยู่อาศัยหรือยานพาหนะในช่วงนี้นะคะ คนมีคู่ บางทีก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากันอีกมาก ส่วนคนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้เป็นอย่างดีค่ะ ปลายเดือน ช่วงนี้คุณต้องทำงานแข่งกับเวลา จะมีงานเร่งงานด่วนงานร้อนจี่เข้ามาให้คุณทำ แต่สุดท้ายจะประสบความสำเร็จดี ช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากพอสมควร ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้นค่ะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักไม่แน่นแฟ้นเหมือนที่ผ่านมา ควรหาเวลาใกล้ชิด เพื่อกระชับความสัมพันธ์สักหน่อยก็จะดีมากๆ ส่วนคนโสดโลกยังไม่เหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิตสักทีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ต้นเดือน ช่วงนี้การงานจะมีความกดดันเร่งรีบ มีเงื่อนไขในการทำงานบางอย่างให้หนักใจ แถมชาวราศีกุมยังมีเกณฑ์ทำงานแบบหัวเดียวกระเทียมลีบอีกต่างหาก การเงินมีเกณฑ์ต้องควักกระเป๋าจ่ายแบบจำใจจ่าย เพราะเจอค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คนมีคู่ความสัมพันธ์รักเริ่มส่อแววร้าว เพราะต่างคนต่างทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้แก่กัน คนโสดช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์คบหากับใครจริงๆจังๆค่ะ กลางเดือนการงานออกจะเหนื่อยสักหน่อย เพราะช่วงนี้จะหนักแถมอุปสรรคเยอะ ทำให้คุณต้องแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆ และถ้าจะเข้าหาผู้ใหญ่หรือเจ้านายก็ต้องระวังคำพูดเอาไว้ให้ดี เพราะมีเกณฑ์มีปัญหาขัดแย้งกันได้ ควรวางแผนการเงินให้ดี เพราะจะมีกระแสเงินสดไหลออกจากกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง คนมีคู่แล้วควรระวังความสัมพันธ์รักให้ดี เพราะเรื่องเพียงเล็กน้อยอาจเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้นะคะ คนโสดให้ระวังคนหลอกลวงเข้ามาหลอกให้รักแล้วจากไป ปลายเดือนค่ะ มีเกณฑ์ได้เจองานใหม่ สิ่งใหม่ โปรเจกต์ใหม่ในช่วงนี้ ซึ่งจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยและมีความกดดันอยู่บ้าง แต่ถ้าอดทนได้ก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ การเงินมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆ หากวางแผนจะซื้อของชิ้นใหญ่ก็ควรชะลอเอาไว้ก่อนจะดีกว่า คนมีคู่หนักนิดเบาหน่อยก็ควรจะให้อภัยกัน เพื่อความสัมพันธ์ที่ยืนยาว คนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาใกล้ชิด แต่สถานะจริงๆของคุณก็คือโสดนะคะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ต้นเดือนจะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง เรียกว่ามือของคุณจะหยุดขยับหยุดทำงานไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่างานเยอะจัด แต่ก็จะมีความสำเร็จดี ช่วงนี้การเงินดี มีโอกาสได้รายได้จากหลายช่องทาง และถ้ายิ่งทำอาชีพเสริมหรือลงทุน จะยิ่งทำให้ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำ คนมีคู่ คนรักจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในทุกๆด้านของชีวิต ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักเพราะการงานเป็นเหตุค่ะ กลางเดือน ช่วงนี้การงานดี มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่อาจจะมีเหตุให้รำคาญใจอยู่บ้างในเรื่องของคนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจอะไร ก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ การเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามาก แต่จะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะรายจ่ายมารอคุณตั้งแต่เปิดประตูบ้านแล้วค่ะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดี แม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่คุณและคนรักก็ยังเข้าใจกันดี คนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ โดยเริ่มต้นจากคนรู้จัก ค่อยๆพัฒนากลายเป็นคนรู้ใจนะคะ ปลายเดือน การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่งานยุ่งงานเยอะ ทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยตามระเบียบ การเงินช่วงนี้ดีมาก มีความราบรื่นมากๆ หากหวังเงินก้อนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้ในไม่ช้า คนมีคู่ ต่างคนต่างเข้าใจกันดี และคอยเป็นที่ปรึกษาให้กันในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดกำลังจะได้พบรักแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่เฉยๆ เดี๋ยวความรักเข้ามาเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีเกิด เงินชุกทรัพย์ชุมตั้งแต่ต้นปีกันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ